สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ อากาศดีมากเลย แดดออกนะคะ สังเกตท้องฟ้าบนหลังคานะคะ อุณหภูมิในนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 20 องศานะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะ 30 นะคะ เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องเปิดประตูนะคะ วันนี้จะมาทำกิจกรรมเบาๆในนี้นะคะ เราจะย้ายต้นกล้าผักแคล ลงกระถางเดี่ยวนะคะ เพราะว่ามันเริ่ม แออัดนะคะในกระถาง ที่อยู่นะตอนนี้นะคะ กระถาง มันย้ายมาแล้วครั้งหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าตั้งแต่เพาะนะคะ แต่ว่า มันอัดกันหลายต้นนะคะ วันนี้เราจะแยกเขาออกจากกันนะคะ กระถางละต้นนะคะ เห็นคุณหนูพรบอกว่าจำนวนใบของมันอะสัก5ใบเนี่ยก็ย้ายได้แล้วแยกได้แล้วนะคะ ดินที่ใช้นะคะ ภาษาสวีเดนชื่อ planteringsjord นะคะ planteringsjord ดินสำหรับเพาะปลูกนะคะ เปิดถุงมาใช้งานได้เลย รากโผล่มาแล้วนะคะ ที่รูข้างล่างก็แสดงว่าเขาต้องการ ย้ายที่อยู่แล้ว ที่อยู่ในนี้มันไม่พอแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ารากเต็มเลย เราก็ต้องทำงานอย่างเบามือเนาะ ไม่ให้รากมัน ได้รับความเสียหายหรือไม่ก็เสียหายให้น้อยที่สุด เราก็ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆ ตอนนี้มีความรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังทำร้ายผักอยู่ กระถางนี้2ต้นแล้วกัน ต้นมันเล็ก ต้นมันเล็ก2ต้นก็แล้วกัน อ่ะ3ต้นก็ได้ นี่สักต้นนึงแล้วกันกระถางนี้ ต้นใหญ่
Affären sen, ja.
โอเค
Så om du har någonting du ska köpa så säg till.
Ja. Kom på balsam. <laughs> กลุ่มนี้คิดว่าเอาไว้ด้วยกันนะคะ สงสารผักเหลือเกิน ทำรากเขา หักเต็มเลย ทำรากเขาหักเต็มเลย แป๊บนึงแป๊บนึง หวังว่าเขาจะรอดนะคะเนี่ยผิดตั้งแต่ต้นแล้วผิดตั้งแต่ต้นแล้วไม่น่าเพาะเขาด้วยกันเลยเพาะด้วยกันแล้วมันพอมาแยกเนี่ยมันทำให้รากเขาขาดเนี่ยผักเหี่ยวหมดเขาจะฟื้นตัวไหมเนี่ยเขาฟื้นตัวไหมเนี่ยสิปัญหา เดี๋ยวเราจะลงผักแพรวด้วยนะคะในกระถางผักแพรว เอาไปแช่น้ำแล้วก็ออกรากนะคะนี่ วันที่เอาผักแพรวลงดินนะคะก็ ตัดยอดผักแพรวมาส่วนหนึ่งนะคะนี่ ตัดมาแช่น้ำแล้วก็รากก็ออกแล้วนะคะเห็นไหมคะเนี่ย รากออกแล้วเดี๋ยวเราจะลงกระถางเนาะ อันนี้เป็นสองยอดนะคะมีรากด้วยเราจะเอาลงตรง แบ่งเป็นรากและกระถางดีกว่าเนาะ จะแบ่งให้เพื่อนๆด้วย เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนๆด้วย อุ้ย รดน้ำ ได้แล้วหนึ่งต้น นี่ ได้แล้วอีกสองกระถาง นี่ก็คือผักแพรว เรียบร้อยค่ะ ได้แล้ว โหระพา โหระพารู้สึกว่าได้อยู่นะ ตายหมด ได้อยู่กิ่งเดียวนะคะโหระพานี่เราจะลงกระถางด้วย ลงกระถางด้วย นี่นะคะโหระพามีรากออก กิ่งเดียวที่เหลือเน่าหมดนะคะ โหระพาซื้อจากร้านไทยเน่าหมดเลยที่แช่น้ำไว้รอดอยู่กิ่งเดียว กิ่งเดียวก็มีความหมายนะคะเพราะว่ามันมีรากนะ มีรากแตกออกมาก็หมายถึงมันมีชีวิต แล้วก็ ที่เพาะไว้ก็มีนะคะพอจากเมล็ดโผล่มาละโผล่มาแล้วกำลังแตกใบนะคะเดี๋ยวเราให้มีใบสัก5ใบก่อนเดี๋ยวค่อยเอาออกมาแยกลงกระถางแบบนี้เนาะ วันนี้ก็เบาๆค่ะปลูกผัก ปลูกผัก หลังจากฤดูหนาวอันยาวนานนะคะ ในที่สุดก็ได้ออกมานอกบ้าน ได้ออกมาอยู่ในบ้านปลูกผัก นี่นะคะโหระพาใบเล็กๆเห็นไหมคะเนี่ยแตกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปหลบแดดเหมือนกันนะ น้ำแข็งละลายแล้วนะคะในนี้ ละลายยังไม่หมด เดี๋ยวจะ ให้ดูน้ำแข็ง โอ้ย ยกไม่ขึ้นอ่ะ นี่ โอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลย นี่ค่ะ มันค่อยๆละลายไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม ลอยอยู่ในน้ำนะคะ น้ำแข็งจาก หน้าหนาวนะคะ ตอนแรกกะว่าถังเนี่ยมันจะไม่รอดด้วยซ้ำมันจะแตก เพราะว่าปีที่แล้วแตกไปใบหนึ่งแต่ว่ารุ่นนี้รู้สึกว่าโอ้โห ทนทานมากไม่แตกนะคะ น้ำแข็งก็ยังไม่ละลายหมดนะ โคตรหนักเลยยกไม่ขึ้น เราก็ปล่อยให้เขาอยู่ในนี้นะคะ น้ำเนี่ยมันเย็นเกินนะคะ ใช้รดไม่ได้ รดเลยทันทีเนี่ยไม่ได้มันเย็นเกิน เราก็ ตักน้ำใส่บัวถือเข้าไปเก็บไว้ในบ้านปลูกผัก แล้ว ให้ความร้อนเวลาที่มีแดดเนี่ย มันทำให้น้ำเนี่ยมันค่อยๆอุ่นขึ้น แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเอาไปรดน้ำผักเนาะ มาอัปเดตค่ะหลังจาก ที่ย้ายลงกระถางนี้นะคะ ฟื้นตัวแล้วนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เวลาณขณะนี้บ่าย 2 โมงนะคะ